สวัสดีค่ะ เจอกับมานิตาอีกแล้ว วันนี้จะพาไปเดินเล่นไปกันจ้า ไปกัน ถึงแล้วจ้า อันนี้เป็นหน้า เขาเรียกอะไร หน้าร้านค้าจ้า ที่จะเข้าไปดู มาเดินเล่นร้านค้าที่เขาขายไอ้พวกของตกแต่งต้นคริสต์มาส แล้วก็พวกต้นไม้ที่วางในบ้านจ้ะ ได้รถแล้วก็เดินเดินเดินไป พ่อใหญ่ได้รถคันหนึ่งเดินไปแล้วจ้า ล่วงหน้าไปเลย นางจะค่อยๆถ่ายวิดีโอไปจ้า อย่างแรกที่เจอก็คือต้นคริสต์มาสจ้ะพี่น้อง หลายหลาย มีแต่งามๆ แต่ต้นคริสต์มาสแพงอยู่ปีนี้ ก็เดินเดินเดินไปเรื่อยๆจ้ะ มาเจอไฟตกแต่ง ยังไม่เจอของถูกใจจ้ะ วันนี้เงียบหน่อย ไม่ค่อยมีคนมา เพราะว่าอากาศมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่จ้ะ อากาศเป็นหนาวๆ มีลม ลมแรงหน่อยแหละ เพราะตอนออกมาก็ลมชิวๆเหมือนกัน นี่เป็นวันหยุดก็เลยพากันมาเดินเล่น เจอของถูกใจจ้า แต่ราคาแพงมาก ไม่กล้าซื้อดอกพี่น้อง ดูแต่ตาเอา ไปต่อกันเลยจ้า อันนี้เป็นหลอดไฟไว้แขนจ้า อันนี้ได้มาหนึ่งหลอดจ้า เป็นหลอดกลมๆ ตามจริงก็อยากได้พวกไอ้ดาวแขนๆนั่นแหละ แต่คราวนี้พ่อใหญ่แกอยากได้กลมๆ ก็เลยให้เป็นสิทธิ์ของพ่อใหญ่เลือกไปจ้า ได้กลมๆมาหนึ่งหลอด ส่วนนี้ก็จะเป็นบ้าน เขาเรียกอะไร บ้านโมเดลหลังเล็กๆ ที่เขาจะเอามาตกแต่งเป็นคริสต์มาสนั่นแหละจ้ะ เขาก็จะเอาซื้อบ้านแต่ละหลังแต่ละหลังมาเรียงกัน แพงอยู่ ฉันไปดูราคามีแต่แพงๆ สวยอยู่ มีแต่งามๆ ก็เพลินตาดีพี่น้อง ได้ออกมาเดินเล่นแบบนี้ พักผ่อนวันหยุดคลายเครียดไปในตัว ได้เห็นของสวยๆงามๆเนาะ พาพี่น้องเดินดูจ้ะ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง อันนี้เป็นมุมสีแดงทอง ไว้ตกแต่งคริสต์มาสจ้ะ ร้านนี้เขาจะขายพวกของตกแต่งคริสต์มาส ของตกแต่งบ้าน แล้วก็จะมีต้นไม้ขายด้วย ต้นไม้ในบ้าน ต้นไม้นอกบ้าน สิงโตจ้า สิงโตตัวนี้แพงเด้อพี่น้อง ฉันอยากได้สิงโต ฉันไปดูราคา โอ้ สู้ไม่ไหว ก็เลยเดินเวี่ยงไปทางต้นไม้จ้า เอาต้นไม้มาประดับบ้านดีกว่า สิงโตแพงไป ได้ละจ้า ได้มาส่ำนี้แหละวันนี้ พอคลายเครียดสนุกสนาน ไปจ้า กลับบ้านกัน ถึงบ้านแล้วจ้า คลิป